เสียงซู่ซ่า กลิ่นหอมเครื่องเทศที่ลอยมาปะทะจมูก และภาพของไก่ย่างสีส้มแดงฉ่ำบนเตาถ่าน นี่คือเสน่ห์ที่ยากจะต้านทานของไก่กอและ ราชาแห่งไก่ย่างชายแดนใต้ ไก่กอและไม่ใช่แค่ไก่ย่างธรรมดา แต่นี่คือภูมิปัญญาและจิตวิญญาณของอาหารมลายูในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งปัตตานี ยะลา และนราธิวาส คำว่ากอและเป็นภาษามลายูท้องถิ่น แปลว่ากลิ้ง หรือการพลิกไปมา ซึ่งสื่อถึงวิธีการย่างไก่ที่ต้องพลิกกลับไปกลับมาบนเตาถ่านนั่นเอง ความพิเศษคือการอาบน้ำซอสครับ ไก่จะถูกย่างและราดน้ำซอสทับไปเรื่อยๆ ชั้นแล้วชั้นเล่า จนน้ำซอสงวด ซึมลึกเข้าเนื้อ และเคลือบผิวไก่จนเป็นสีแดงส้มเงางาม ได้กลิ่นหอมไหม้ของถ่านและกะทิที่สุก ผลลัพธ์ที่ได้คือไก่ย่างที่เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำอยู่ข้างใน แต่ผิวข้างนอกเข้มข้นไปด้วยรสชาติหวานนำและเค็มตาม หอมกลิ่นเครื่องเทศและกะทิรมควัน ไก่กอและจึงเป็นมากกว่าอาหาร แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต งานเลี้ยง และความทรงจำของคนใต้อย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะครับ ลองไก่กอและรสชาติเข้มข้นแบบนี้หรือยัง